สีแดง แย่ ฮะ โอ้ยลื่นนะ เป็นไงครับ เป็นไงบ้าง
ไปเรื่อย
เป็นห้าโลที่
ดูดู โอ้ บ้าเลย ถึง ซี เอ็ม เลยอะ ลื่นไถลกัน
ต้องมีคนพูดถึงใช่ไหม
ใช่
สองโล
ใช่
รถที่เท่าไหร่นะพี่ไอ้ตรง
สิบสาม
สิบสามเนาะ
สิบสามสิบสี่
ปากฉันยังแดงอยู่ไหม
แดงอยู่แดงอยู่ได้ได้แชร์
โอเค
ผ่านผ่าน
จบ หน้าเมือกไม่เป็นไร ปากต้องแดง
ขอบคุณครับ
สามห้าแปดสี่ สามศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
มีกล้วยมีกล้วย
น้ำไม่ดีคะ
เที่ยงไม่ใช่เหรอที่นู่น
อันเนี้ย
ไม่ใช่
ตรงนี้นึกว่าสิบโมงครึ่งตอนแรก
ใช่ก็มาเอ้า
อันนี้สิบโมงสิบโมงใช่
ขนาดต้องมารอเดือนแล้วนี่โมงครึ่งชั่วโมง
เต็มเลยนะ
อันนั้นเที่ยงใช่ไหมคะ
เที่ยงครับเที่ยงครับกี่โลแล้วมันนะแปดขึ้นน่ะขึ้นยอดอะสี่โมงครึ่งไอ้สี่สี่โลกว่าลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีกหกเจ็ดโลอ่ะ
เที่ยง
โห
โอ้ทำเป็นเล่นไป
ไม่เคยหนี cut off มาเนี่ย
<laughs>
แม่ง อะไรวะ ถึงได้บอกว่าปกติอะ
อันนี้มันอันนี้มันจ็อกได้อยู่
ปกติอะสามชั่วโมงข้างหน้าจะจบยี่สิบแล้วไง
อืม เราไปช้าตรงไหนวะเราก็ไม่ได้เข้า ซี พี นานนะ
อืม
เดินก็ไม่ได้นาน
ใช่
อ่ะ จ้า
มีต้นไม้โผล่
หืม
<laughs> ต้นไม้โต ไม่ใช่เนินเนิน
ยอดนู้นเหรอ
ใช่
นี่หลงทิศไปหมดแล้วเนี่ย
ยอดที่มองไม่เห็นนั่นแหละ
มันชันแบบ เก็บโทดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ นี่มาวัด อะไร
เอา มันหลอยหลังไหม
อะไรกูก็
เอาทำไม เจอกันแล้ว
อันนี้คือสำนักสงฆ์เหรอ
สำนักสงฆ์
แบบ มาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่พอก็ต้องไปอยู่ดี
โอ้ย
ไม้มันอยู่ไม่เฉย งง หวานด้วยจ้า